นี้ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทางฝ่ายความมั่นคงก็ขอความร่วมมือประชาชน แจ้งเบาะแส 3 คนร้ายที่ก่อเหตุคาร์บอมโรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงประชาสัมพันธ์ แจ้งเบาะแสคนร้ายหลังศาลจังหวัดเบตงออกหมายจับ3 คนร้าย ร่วมกันก่อเหตุคาร์บอมที่โรงแรมฮอลิเดย์ฮิลล์ถนนภักดีดำรงเขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมโดยผู้ขับขี่รถยนต์ซุกซ่อนระเบิดมาจอดหน้าโรงแรม คือนายฟาวซีกลูแปอายุ 33 ปี ผู้มากับรถตู้คือนายมะกอเซงเจมะอายุ 36 ปี และผู้จองตั๋วรถคือนายอาบะเจอาลีอายุ 35 ปี ทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดยะลา ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาทั้ง 3 คนยังหลบหนีการจับกุมโดยผู้พบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสที่หมายเลขโทรศัพท์ 073 234 777ส่วนที่โรงแรมปาร์ควิวจังหวัดยะลาจัดอบรมโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวประจำปีงบประมาณ 2557 มีผู้เข้าร่วมอบรม 42 ตำบลประกอบด้วยสมาชิกอาสารักษาดินแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำชุดคุ้มครองหมู่บ้านหรือชคต.ตำบลละ 2 คนรวม 84 คนซึ่งผู้อบรมจะได้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการที่ช่วยให้การทำงานด้านการข่าวบรรลุเป้าหมายการปฏิบัติหน้าที่ด้านการข่าวของชุดคุ้มครองตำบลการวิเคราะห์สถานการณ์สังเกตบุคคลยานพาหนะวัตถุต้องสงสัยเพื่อร่วมเฝ้าระวังในพื้นที่